ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่ชวนทุกคนพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกันทำไมยิ่งพูดยิ่งพันไปเรื่อยๆนะแบบนะ ก็มาคุยกันต่อเรื่องโควิด -19 นะครับเพราะว่านี่น่าจะเป็นระลอก3เนอะระลอก3อันนี้ไม่ได้พูดเชิง epidemic นะครับ <laughs> ผมไม่ต้องมาเถียงเป็นระลอกเก่าระลอกใหม่ไม่ต้องเถียงไม่ช่างอันนี้พูดเชิงสังคมวิทยานะครับสังคมวิทยาว่าเนี่ยครั้งที่3แล้วเนอะนะครับครั้งแรกเราเจอจากคลัสเตอร์ของเรื่องนักท่องเที่ยวนะครับก็ในหนักนักท่องเที่ยวเนอะครั้งที่2เราก็มาเจอในเรื่องของ แรงงานต่างด้าวนะครับแรงงานต่างด้าวแล้วครั้งที่3เราก็กลับมาเจอกันในเรื่องคลัสเตอร์ของทองหล่อนะครับซึ่ง อันนี้พูดในฐานะส่วนตัวเนอะผมรู้สึกว่าครั้งนี้มันค่อนข้างจะ ความรู้สึกมันดูใกล้ตัวมากๆนะครับโดยเฉพาะถ้าพูดถึงในฐานะคนลงทุนนะนักเล่นหุ้นเนี่ยรอบนี้มันใกล้ตัวมากเพราะว่า ครั้งแรกเนี่ยเนอะมันไกล มันมีตัวเขาตัวเราอะคือฉันไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศฉันไม่ได้ ทำงานสายการบินฉันไม่ได้ทำงานโรงแรมฉันไม่เสี่ยงเนอะมันก็เป็น เรารู้สึกเราไม่ใกล้เคียงอันนี้พูดถึง inner คนทั่วๆไปเนอะครั้งที่2ก็เป็นเรื่องคนงานต่างด้าวนะว่าโอ้ยคนที่มาติดก็เป็นคนเดินตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยคนงานต่างด้าวเนี่ยคนที่ไม่เดินตลาดนัดคนที่เดินห้างก็จะรู้สึกว่าไม่เกี่ยวกับเราเนอะผมยังจำฉากตอนที่มีเจ้าหน้าที่เอา ลวดหนามไปล้อมตึกคนงานที่เขาพักได้เลยโหเป็นอะไรที่แบบ สะเทือนใจมากเห็นแล้วแบบโหนี่คือภาพที่แบบเกิดขึ้นจริงๆหรอมันแบบ มันโหดร้ายขนาดนี้จริงๆหรออะไรเงี้ยนะครับแต่มันมีความตัวเขาตัวเราไง คือมันไม่ได้เกิดขึ้นกับเราอ่ะมันเราก็แยกว่านี่คนกลุ่มนี้คือคนที่เชื้อโรคเนาะสกปรกก็เป็นวิธีการของมนุษย์นะครับก็รอบที่3ก็มาเกิดกับตัวเราเนาะก็เป็นเรื่องของ คลัสเตอร์ที่ทองหล่อแล้วก็เป็นเรื่องของคนเมืองเนาะติดแม้กระทั่งรัฐมนตรีนะครับดาราที่มีชื่อเสียงก็เริ่มทยอยติดกันเป็น10คนแล้วนะครับมันใกล้ตัวมากๆเลยอ่ะเพราะว่า มันเป็นสังคมชนชั้นกลางจริงๆนะที่ไปห้างไปกินดื่มไปผับไปปาร์ตี้นะครับโดยเฉพาะกลุ่มปาร์ตี้เนี่ยนะกลุ่มปาร์ตี้เนี่ยมันน่าจะระบาดเร็วมากเลยเพราะว่าคนไปปาร์ตี้ไม่หลงใส่ชุดว่ายน้ำกันอะไรเงี้ยจัดเต็มมันไม่มีใครใส่แมสหรอกนะครับคือผมรู้สึกว่าไปห้างเนี่ยดูปลอดภัยกว่าเลยนะครับเพราะว่ามันอย่างน้อยเราก็ใส่แมสเราเดินไปไหนมาไหนเราจะถอดแมสก็ตอนกินข้าวความเสี่ยงมันก็อยู่คนที่เราไปด้วยนั่นแหละถ้าคนที่เราไปด้วยเป็นอ่ะอันเนี้ยก็อาจจะเป็นแต่สำหรับคนทั่วๆไปผมว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นที่มันจะติดเพราะว่าโหทุกวันนี้เราใส่แมสกันแบบ 100% อ่ะมีใครเดินไปไหนมาไหนไม่ใส่แมสบ้างมันดูแบบสายตามันจ้องมองมากอะไรเงี้ยนะครับก็ แต่ไอ้คลัสเตอร์ทองหล่อมันน่ากลัวเพราะว่ามันไม่มีใครรู้ว่าไปมาบ้างอ่ะแล้วมาติดที่ไหนบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่ารอบนี้ไม่เห็นมีใครเอาลวดหนามไปล้อมทองหล่อเลยนะครับที่พูดเล่นนะก็มันก็ไม่ควรทำไม่ว่าจะกับใครเนาะนะมันถึงเวลาเกิดกับตัวเองก็ต้องสำนึกแหละว่าโบยคนอื่นไว้เยอะนะครับมาถึงเวลาตัวเองแล้วก็เข้าใจว่านี่มันคือความเป็นมนุษย์ทุกคนเป็นมนุษย์หมดต้องถูก treat แบบมนุษย์อ่ะวันนึงถึงเป็นตัวเองถึงเข้าใจว่าอ๋อมันไม่ใช่อาชญากรรมเนอะการติดโควิดเนี่ยมันแค่การติดอะมันคือโรคชนิดหนึ่งอะดังนั้นมันควรจะต้องเข้าใจตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะทำไมถึงไม่เข้าใจก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็กลับมาเรื่องโควิดนะเดี๋ยวจะไปถึงเรื่องการเมืองก็รอบนี้ในสิ่งที่ต่างออกไปก็คือโรงพยาบาลแน่นนะหลายคนจะได้ข่าวว่าโรงพยาบาลแน่นทุกโรงพยาบาลซึ่งเป็นเรื่องจริงเพราะว่านี่ก็ทำงานในวงการเนอะแล้วก็มีเพื่อนที่ทำงานสายประกันเนี่ยเขาจะอัปเดตตลอดตอนนี้โรงพยาบาลเต็มมากเลยนะครับนะก็หาเตียงที่เข้ายากมากๆนะครับเพราะว่าอย่างนี้กลไกเป็นแบบนี้ว่าสมมติว่าถ้าเราตรวจโควิดจากโรงพยาบาลไหนเนี่ยเราจะขอ refer ไม่ค่อยได้คือจะไม่ค่อยมีใครรับลูกค้าโควิดจากโรงพยาบาลอื่นเพราะว่าอย่างที่บอกโควิดมันดูแลเยอะใช่ไหมครับมันแพร่กระจายง่ายเนอะไม่มีใครอยากได้ลูกค้ากลุ่มโควิดหรอกแต่ถ้าตรวจเจอที่นี่อ่ะมันเป็นจริยธรรมที่ต้องรับมันไม่รับไม่ได้มันเป็นเข้าใจปะมันเป็น จริยธรรมทางการแพทย์ถึงแม้ว่าจะเต็มก็ต้องมี waiting list ให้เขาว่าจะได้เข้าเมื่อไหร่เนอะดังนั้นมันกลายเป็นว่า คุณจะ ไปตรวจสมมติคุณไปตรวจแถวบ้านแล้วไม่เอาเดี๋ยวจะเข้าโรงพยาบาลรัฐจะเข้าฟรีโอ้โหรอไปเถอะครับเต็มก็เต็มหลายคนไปก็ต้องได้ห้องรวมหรือไม่ก็ต้องไปนอนโรงพยาบาลสนามที่โอ้โหหนักเลยอะลำบากเลยนะครับก็กลายเป็นว่าโรงพยาบาลตอนนี้แน่นมากทุกโรงพยาบาลครับใครมีพอจะมีเตียงพอจะทำห้องที่มันเป็น ห้องพักได้ก็ไปกันหมดนะครับรวมไปถึงว่าตอนนี้ก็เริ่มมีโรงพยาบาลไปโคกับโรงแรมที่เงียบๆหมายถึงว่าโรงแรมที่ไม่ได้มีการรับลูกค้าต่างชาติมานานแล้วคือมันไม่ค่อยมีใครไปพักกันเนอะก็มาเป็นที่กักกันโควิดแทนนะครับต้องเอาอธิบายอย่างนี้ว่าโควิดเนี่ยมันมีความรุนแรงแล้วแต่ระดับเนอะคนที่เป็นแล้วไม่ค่อยมีอาการอะไรเนี่ยส่วนใหญ่ไปเข้าโรงพยาบาลคือไปกักกันตัวเฉยๆก็คือไปนอนดูอาการไม่ได้รักษาอะไรจริงจังก็ให้ยาตามอาการครบ14วันตรวจถ้าไม่มีแล้วก็ออกได้นะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นการใช้ facility ที่ค่อนข้างจะสิ้นเปลืองเพราะว่าบางคนไปนอนในวอร์ดเนี่ยคือไม่ได้ใช้อะไรที่เป็น facility ของวอร์ดเลยคือไม่ได้ใช้ความเป็นหมอความเป็นพยาบาลความเป็นโรงพยาบาลหรอกแต่แค่ไปทำตามหน้าที่ของการกักตัวเนอะมันก็กลายเป็นว่า โรงพยาบาลก็แน่นมากเพราะว่าคนมัน overload มากตอนนี้มันติดเชื้อเคสติดใหม่มันเกือบพันอ่ะมันเยอะมากนะครับแล้วตัว load โรงพยาบาลก็ไม่พอหมอเฉพาะทางโรคปอดโรคทางเดินหายใจก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นทั้งประเทศมีประมาณพันคนเองอะไรเงี้ยนะครับก็กลายเป็นว่านี่ก็เป็นความลำบากเนาะแต่มันก็ทำให้โรงพยาบาลต่างๆใช้ facility ได้สูงมากนะครับตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าคนไม่กลัวโควิดในโรงพยาบาลแล้ว คนต้องการเข้าโรงพยาบาลว่าคนที่เป็นแล้วคือเขาอยากจะพุ่งเข้าไปตรวจสังเกตไหมว่ารอบก่อนๆหน้านี้ผมรู้สึกว่าไม่ คนรอบตัวผมนะเอาพูดในแบบคนรอบตัวผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนระดับแบบ เงินเดือนประมาณ 20,000 บวกลบตีกลมๆอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ค่อยมีใครจะ active เรื่องการไปตรวจโควิดเท่าไหร่เนาะแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีว่าระวังตัวอยู่บ้านฉีดแอลกอฮอล์ใส่แมสอันนี้เข้าใจได้แต่ไอ้ภาพของการไปตรวจโควิดเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับแต่รอบนี้เนี่ยชัดมากคือโอ้โหทุกคนแปะผลโควิดกันใน Facebook รัวๆว่าเหมือนทุกคนมันมีความเสี่ยงหลายคนก็กังวลมีอาการนิดอาการหน่อยเนาะช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนทุกคนก็เป็นหวัดง่ายก็กังวลไปอีกนะครับก็ทำให้โอ้โห overload ในการตรวจโควิดมากแล้วก็ วอร์ดต่างๆก็ใช้งานได้อย่างเต็มที่นะครับก็คาดการณ์ได้ว่าโรงพยาบาลจะดีแหละผมก็คาดการณ์ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้คนสู้ทุกราคาเนี่ยผมเห็นคนหลายๆคนเพื่อนผมคนนึงติดโควิดเนาะก็ไปด้วยสิทธิ์ของรัฐอะไม่มีที่เพราะว่ารัฐมีงบให้ก้อนหนึ่งไอ้ก้อนเนี้ยมันไม่สามารถเข้าห้องที่เขาเหลืออยู่ได้เนาะก็ยอมควักเองนะครับ มัดจำไปหลายแสนอะแล้วก็ได้ห้องพักที่หรูมากดีมากก็เป็นห้องพัก top ของโรงพยาบาลซึ่งห้องพักระหว่างเนี้ยเขาไม่ปล่อยให้สวัสดิการที่มาจากภาครัฐอยู่แล้วเพราะว่ารัฐไม่ได้ support ค่าห้องเต็มเนอะเขาต้องเข้าเนื้อก็กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยไอ้ห้องแพงๆสวัสดิการแพงๆ facility แพงๆอ่ะมันถูกใช้มาอย่างเต็มเม็ดเต็มเหนียวมากเพราะว่าคำว่าติดโควิดแล้วอ่ะตอนนี้คนยอมจ่ายแล้วอ่ะคนไม่กลัวแล้วคนรู้สึกว่าช่วงแรกๆที่โควิดเข้าปีที่แล้วหุ้นโรงพยาบาลซบเซามากเพราะไม่มีใครไปโรงพยาบาลเลยจ้าเงียบมากทุกคนกลัวแต่ตอนนี้ภาพมันตรงกันข้ามเพราะคนมันล้นแล้วนะครับก็กลายเป็นว่าโหโรงพยาบาลนี้ก็เฟื่องฟูเป็นอย่างมากนะครับใครติดโควิดแล้วมีที่นอนในโรงพยาบาลนี่ถือว่าเจ๋งมากนะคุณจะต้องมีเงินประมาณนึงเลยแหละนะเพราะว่าคุณต้องมีประกันต้องมีอะไรที่เขาเบิกได้เต็มที่เลยไม่งั้นโรงพยาบาลไม่อยากปล่อยหรอกเพราะว่าบางทีปล่อยห้องแพงไปอะไรไปไม่มีเงินจ่ายเดี๋ยวจะเป็นปัญหาที่หลังเนอะเขาก็ทำงานกันแบบนี้นะครับ ก็กลายเป็นว่าหุ้นโรงพยาบาลก็น่าจะได้รับประโยชน์จากระลอกนี้อย่างมีนัยสำคัญแบบงงๆเหมือนกันเนาะเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าภาพมันจะเปลี่ยนขนาดนี้เพราะว่าครั้งแรกทุกคนใช้วิธี อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเนาะเน้นสัมผัสคนอื่นน้อยๆอยู่กับตัวเองไม่ไปหาใครนะครับ แต่รอบนี้มันกลายเป็นว่าตอนที่มันระบาดหนักๆอ่ะไอ้14วันที่ผ่านมาเราใช้ชีวิตปกติกันไปมากแล้วอ่ะไปเจอคนนู้นคนนี้คนนู้นคนนี้ซึ่งในวงย่าสังคมเรามันจะต้องมีสักคนแหละที่ไปผับไปบาร์มาหรือไปมีความเสี่ยงมาต้องไปเจอใครมานะครับคือความจริงอธิบายอย่างนี้ว่าโควิดอ่ะถ้าเราไม่ได้เจอตัวต่อตัวหรือว่าไม่ได้อยู่ระดับใกล้ชิดกับคนที่ป่วยจริงๆอ่ะไม่ต้องไปตรวจก็ได้นะครับเพราะว่ามันจริงๆมันไม่ได้ติดกันง่ายขนาดนั้นคืออย่างที่บอกคือห่างกัน2เมตรก็แทบไม่ติดแล้วบางทีไปร่วมงานเดียวกันก็จริงอ่ะแต่ห่างกันเยอะๆก็ไม่ต้องไปตรวจก็ได้แต่คือพอ1คือช่วงนี้มันมีอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะมันก็ทำให้คนติดหวัดง่ายนะครับ2คือมันมีเรื่องของการไอ้รอบใหม่ที่มาจากอังกฤษใดๆเนี่ยเขาก็ว่ามันติดได้เร็วแล้วก็มันไม่ค่อยแสดงอาการคนก็เริ่ม panic นะครับประกอบด้วยว่ารอบนี้โควิดมัน spread ไปในกลุ่มชนชั้นกลางเยอะพูดตรงๆแล้วกันนะครับเป็นคนกลุ่มที่มีเงินในการไปตรวจเอาง่ายๆนะครับอย่าง เราจะเห็นข่าวเอาข่าวที่อันนี้เป็นข่าวคนรู้จักนะอยู่ต่างประเทศไปทำงานอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นไปทำงานในโรงงานเงี้ยคนแบบอายุแบบ คนทำงานหาเช้ากินค่ำอาการเหมือนโควิดบ้างเลยนะไม่ยอมไปตรวจเพราะว่าไม่มีเงินและถ้าติดคือต้องกักตัวก็ไม่มีเงินจะกินอดตายแน่ๆคนเหล่านี้ก็ฝืนสู้ชีวิตคือไม่สนใจไม่มีทางเลือกนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเวนึงเนอะซึ่งไม่ใช่ชนชั้นกลางครับชนชั้นกลางหรือชนชั้นสูงเนี่ยเขามีเงินพอที่จะไปตรวจเห็นไหมทุกคนพร้อมจะควัก 3,000 4,000 ไปตรวจแบบ don't care มากไม่มีใครมาเรียกร้องสวัสดิการตรวจฟรีจากภาครัฐเลยทุกคนพุ่งไปตรวจเพราะมีเงินน่ะถามว่าวันนี้ถ้ามีวัคซีนเข็มละหมื่นโอ้โหผมว่า10ล้านโดสแป๊บเดียวหมดคนยอมจ่ายยอมควักยอมสู้ถ้าเป็นยิ่งตัวแบบประสิทธิภาพ 97% นะฉีดกันหมดอะทุกคนสู้หมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เข้าป่วยเข้าพักโรงพยาบาลไม่มีใครโวยวายหาห้องหากระสุนฤทธิ์เอาตัวรอดเอาชีวิตรอดอะสุดท้ายแล้วพอมันเป็นปัญหาของชนชั้นกลางมันทำให้โรงพยาบาลมันเฟื่องฟูขึ้นมาซะอย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่าคนกลุ่มนี้พร้อมจะสู้พร้อมจะใช้เงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ภาพก็โรงพยาบาลก็เลยดูดีเป็นพิเศษนะครับซึ่งผมก็ค่อนข้างจะเชื่อมั่นนะอันนี้ส่วนตัวนะก็ต้อง declare ก่อนว่าไม่ได้เชียร์หรืออะไรใดๆนะครับแต่ก็บอกว่าไตรมาสนี้เราคงเห็นงบโรงพยาบาลค่อนข้างกระเตื้องขึ้นแหละนะครับแต่ก็ต้องไปดูว่าคือโรงพยาบาลอ่ะแรกๆเขาก็มีประเด็นว่าโควิดเนี่ยเขาต้องได้เงินจากภาครัฐเนาะเขาก็จะมีช่วงหนึ่งที่รับรักษาไว้แล้วก็พอไปเบิกภาครัฐก็ได้ไม่เต็มอ่ะตามหลักกันเนอะก็ตัดนู่นตัดนี่ไปห้องได้เท่านี้ยาได้เท่านี้อะไรเงี้ยนะครับเขาก็เริ่ม learning แหละหลังๆเขาก็พยายามจะสกรีนเฉพาะลูกค้าที่เงินสดกับประกันที่วงเงินเยอะๆเพราะว่าได้เงินชัวร์ๆนะครับซึ่งผมก็คิดว่าในมองในมุมธุรกิจอ่ะมันก็เข้าใจได้เนอะหมายถึงว่าสุดท้ายแล้วมันก็คงไม่มีใครอยากทำธุรกิจแล้วขาดทุนตลอดนะมันเขาก็ต้องเลี้ยงตัวเองอยู่ประมาณนึงเหมือนกันนะครับผลของงบการเงินมาก็อาจจะได้ความกระเตื้องมาอีกระดับหนึ่งด้วยเนอะเพราะว่ามันก็อย่างที่เห็นกลไกนะครับมันเขาก็พยายามจะ monetize ให้มันชัดเจนมากขึ้นซึ่งผมก็คิดว่าก็คงต้องรอดูงบการเงินของหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลไปด้วยกันนะครับก็ให้ข้อมูลไว้ประมาณนี้ละกันแล้วก็ให้ข้อคิดเห็นเผื่อใครสนใจว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับโรงพยาบาลนะขึ้นกันเยอะจังก็จะได้คำตอบนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ในลงทุนศาสตร์ PODCAST